แม่ค้าขายน้ำหวานนะครับ ผมเคยอุดหนุนแกหกปีที่แล้วแล้วแกจำผมไม่ได้ดอก เจ้าซื้อจ้อยมันบ่ จอยเออข่อยเคยซื้อกับเจ้า หกปีแล้วอ่ะ อยู่ข้างในนะ จื้อจื้อหน้าข่อยได้บ่ บ่จื้อ
มันหลาย
เออ นี่นะแต่ว่าแซ่บเด้ แต่อันนี้ของเพิ่นแซ่บแต่ตอนนี้ข่อยกินของหวานบ่ได้ละ ข่อยเป็นเบาหวาน กินบ่ได้ ขายดีบ่ อืมน่าสิขายดีนี่เกือบคือของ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 แกเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับ ของหวานของแกนะฮะ ชื่อจอย จอย สาวไตลือสาวลือ
สาวไต้หลำ
สาวไตลำบ่บ้านเหรอ ฮะ ไปไกลบ่สิไปยินนะ
ไป
จักลัก
กายไผ่แหลง
โอ้ก็ก็
ไผ่แหลงอยู่ลุ่มพุ่นเลย
เออฮะละบ่ไกลก็ท่า อย่าไปอิน อย่าไปอินนำ เดี๋ยวจะไปเมืองรองไปเมืองสิงห์น่ะเดี๋ยวจะไปอินนำอยากหาอยู่บ้านไทดำอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรายการ นี่นะของหวานเพิ่นเนี่ย
บุญไต้หลำเมื่อวานนี้เนาะ
วันมื้อเหรอ
วันที่สิบหก
สิบหกนี่
สิบหกสิบเจ็ดนี่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ
วัน
มื้อนี้วันที่สิบหรือเก้า เออเออเออพอดีละเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพอดีละใกล้ละเออ เออที่ไปเอว เออ
บุญไต้หลำแน่
เออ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 อยู่อยู่อยู่คอยอยู่เดี๋ยวที่คอยคอยคอยไปด้านหามือเดี๋ยวพอดีละวันที่ สิบหกเนาะ หกมือเดี๋ยวคอยอยู่นี่ต่อเดี๋ยวที่ไปอินบุญไต้ลำ บ้านเจ้า
หกกับเจ็ด
สิบหกกับสิบเจ็ด อืมโอเค นี่ของหวานเพิ่นอร่อยนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นไตลื้อเพิ่นเฉลยแล้วไตดำ อืม นึกว่าเจ้าที่ย่างมาเนี่ยคอยกับว่าเจ้าเลิกขายหรือเจ้าเศร้าขายแล้วแหละ เออ สรุปว่ายังบ่เศร้าเนาะ แต่ว่าของเจ้าเนี่ยขายดีเศร้าบ่ได้เนาะ
เพราะว่า กินน้ำมันนี่อาชีพ
เป็นอาชีพ
อาชีพเป็นหลัก
<laughs> โอ้ยอยากซื้อไปฝากคนอยู่แต่ว่าข่อยมาผู้เดียว แต่แต่แต่ก่อนเนี่ยแต่กี้เนี่ยข่อยสิ ถั่วดำ โอ้แซ่บทุกอย่างอ่ะของเจ้านะ เจ้าซื้อจ้อยเนาะ จ้อยเนาะ จอย
จอย
จอย สำเนียงไต้ลำว่าจอย เอ่อ ฮะ เอออยู่เวียงกะ มาอิน ลุกบอกแก้วมา ลุกห้วยทรายมา ได้อัน เนี่ยเพิ่งมาฮอดเนี่ย บ่มามาอิน มาอินซื่อๆมาอิน นี่ได้ลูกค้ากลับมาแล้วเนี่ย ลูกค้ามีตลอดนะครับ เราก็ถ่ายคลิปไปด้วย จ่อยนะครับ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ คราวแล้วผมแซวๆแกแกจะขี้อายแต่คราวนี้คุยเยอะอยู่โอเคอยู่ อ่ะไปแล้วเดี๋ยวว่าตอนขามาจากเมืองรองเดี๋ยวแวะกิน